สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวดารุการดวงบุตรเลขที่ สิบแปด ค่ะ
และดิฉันนางสาว Poonsadja Pila เลขที่ สามสิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเรื่อง
หลักการง่ายๆในการสังเกตสำนวนไทยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูตอและคุณครูภูค่ะ วันนี้เด็กๆต้องเข้มแข็งไม่ง่วงนอนกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องหลักการง่ายๆในการสังเกตสำนวนไทยค่ะ เด็กๆเคยเรียนกันหรือยังเอ่ย เคยเรียนกันหรือยังนะ
อ่าเราเคยได้เรียนและได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะคะ หลายคนนะคะอาจจะแยกไม่ถูกว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนว่าแต่ละชนิดนะคะมีลักษณะและมีความสำคัญที่แตกต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ สำนวนนะคะหมายถึงข้อความที่มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ ตัวอย่างเช่น ตีนเท่าฝาหอยค่ะ
สุภาษิตนะคะ หมายถึงถ้อยคำที่กล่าวแนะนำสั่งสอนเตือนสติด้วยหลักความเป็นจริงนะคะ เช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ
และคำพังเพยนะคะหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นมีความหมายลางๆค่ะ ไม่เน้นการสั่งสอนแต่แฝงข้อคิดหรือคติเตือนใจ ใช้ในการเสียดสีประชดประชันค่ะ ตัวอย่างเช่น หัวล้านได้หวีค่ะ
หลักการจำง่ายๆนะคะ สำนวนนะคะจะสั้นกระทัดรัดเข้าใจง่ายนะคะ สุภาษิตนะคะใช้เพื่อสั่งสอนหรือติชมค่ะ แล้วก็คำพังเพยนะคะ ใช้เพื่อประชดประชันและแฝงข้อคิดค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังความหมายของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเข้าใจกันแล้วนะคะ จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนหมายเลขของรูปสำนวนที่ตรงกับการกระทำของตัวละครพร้อมเขียนชื่อสำนวนให้ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ แบบทดสอบของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันค่ะ เรามาดูข้อแรกนะคะ
ค่ะหนึ่งกรุงเทพไม่ใช่เมืองเล็กๆ ถ้าคิดจะหาแมวที่หายไปคงหาไม่เจอ จากประโยคตรงกับรูปที่เท่าไหร่คะ และชื่อสำนวนชื่อว่าอะไรคะ
สำนวนอะไรนะ
สำนวนอะไรเอ่ย คือ
สำนวนที่
สำนวนที่
หนึ่งนะคะ
หนึ่งค่ะ
งมเข็มในมหาสมุทรนะคะ เป็นคำพังเพยนะคะ หมายถึงการค้นหาอะไรบางอย่างที่ทำสำเร็จได้ยาก หรือการกระทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เรามาดูประโยคข้อที่สองกันนะคะ แม้ว่าแม่ของเธอจะฝึกมารยาทมาดีแค่ไหน แต่เธอก็ยังทำตัวกระโดกกระเดกไม่เรียบร้อยค่ะ จากประโยคตรงกับรูปที่เท่าไหร่และเป็นสำนวนอะไรคะ
ตรงกับรูปที่เท่าไหร่นะ ตรงกับรูปที่สองนะคะ
รูปที่ สองค่ะ
มีสำนวนชื่อว่าม้าดีดกะโหลกนั่นเองค่ะ เป็นสำนวนนะคะ หมายถึงบุคคลที่มีกิริยาลุกลนหรือไม่เรียบร้อยกระโดกกระเดกนั่นเองค่ะ
สามนะคะ สุชาติหวังจะแต่งงานกับลูกสาวคนข้างบ้าน เพราะเห็นว่าบ้านเธอมีฐานะร่ำรวย เพื่อที่จะทำให้ฐานะ ตัวเองดีกว่าเดิมค่ะ จากประโยคนะคะตรงกับรูปที่เท่าไหร่คะและเป็นสำนวนชื่อว่าอะไรคะ
ตรงกับรูปภาพที่เท่าไหร่นะ
รูปภาพที่เท่าไหร่นะตอบได้ไหมคะ
ตรงกับรูปภาพที่สามนะคะ
สามค่ะ
หนูตกถังข้าวสารค่ะ เป็นสุภาษิตนะคะ หมายถึงผู้ที่มีฐานะยากจนนะคะ ได้แต่งงานกับคนรวยที่มีฐานะดีค่ะ สรุปนะคะสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ เป็นถ้อยคำที่มุ่งสั่งสอนที่แสดงความจริงใจนะคะ ไม่ได้สอนโดยตรงหรือเป็นคติสอนใจค่ะ ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติงาม เป็นถ้อยคำที่เรียบเรียงด้วยคำคมคายนะคะ สละสลวย ให้ผู้สื่อสารกันมีความหมายเป็นในนะคะ กินความลึกซึ้ง ลักษณะนะคะ เป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัดคมคายนะคะคล้องจองกันมีความหมายที่ลึกซึ้งส่วนใหญ่นะคะ เป็นเชิงเปรียบเทียบหรือเปรียบเปยนั่นเองค่ะ สำหรับพวกเราก็ขอจบคลิปการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ